นี้นะคะนาคก็จะมาอธิบายเรื่องตัวเลขนะคะ คือหน้าหลังเนาะ ป้าๆนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่นาคส่งให้เมื่อเช้านี้นะคะ ส่งใบ หวยลาวนะคะ ของลาวพัฒนานะ ของลาวพัฒนาดูนะคะเนาะ ถ้าหน้ามันเดินไปหน้านะคะ ถ้าท้ายมันเดินคือเราไปท้ายนะคะ ถ้าหน้าเดินเราก็ไปหน้า ส่วนท้ายเดินเราก็ไปท้ายนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ แล้วก็ถ้าดู ณ ตอนนี้เลยนะ ถ้าหมายถึงว่าเราดูสูตร ณ ตอนนี้เลยนะ มันก็น่าจะอยู่เลขท้ายนะคะ น่าจะอยู่เลขท้ายนะคะ น่าจะไปทางท้ายนะ อันนี้คือการวินิจฉัยตัวเลขของนาคนะคะ แต่ตัวเลขนะคะพี่ ตัวเลขไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกเลขอะไรนะคะ มันมีผิดกับถูกนะคะ ผิดนี่หมายถึงว่าเลขไม่เข้านะคะ ถูกก็คือเลขเข้า คือมันก็มีอยู่แค่สองอย่างนะคะ ต้องหลักกลางๆนะคะพี่ ถ้าเราไม่กลางคือมันก็ไปไม่ได้นะคะ เพราะตัวเลขไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขมันจะออกมาอะไรนะคะ อันนี้คือเราใช้หลักการคำนวณแบบเหมือนที่เราเคยทำนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนั่นคือป้าๆนะคะ ที่เข้ามานะคะเนาะ บอกว่าป้าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวดูคลิปนี้นะ ป้าดูตัวท้ายนะคะ ที่ส่งให้นะ ดูตัวท้ายนะ ถ้าท้ายเดินนะคะ คือเราก็ไปท้าย แต่ ณ ตอนเนี้ยคือตัวเลขอ่ะมันอยู่ที่ท้ายนะคะ อยู่ที่ท้ายนะคะ แต่ตัวเลขหลักเดียวนะคะ ตัวเลขหลักเดียวอ่ะ ก็คือยังเดินยาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคือเราก็มองตรงเนี้ย มองจุดตรงเนี้ย จุดที่เขาเคยออกนะคะ จุดที่เขาเคยไปนะคะ เนาะ แต่ทีนี้ว่าเพื่อนๆพี่ต้องดูนะ เห็นไหม ป้าๆ คือมันเดินยาวมากนะคะ ถ้ามันเดินยาวมากแบบเนี้ย มันก็น่ากลัวนะ มันก็ตัวเลขอะ มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะคะ คือมันเป็นของธรรมดานะคะ มันเป็นของธรรมดาที่มันไม่มีสูตรไหนครองแชมป์ได้แบบยาวนานขนาดนี้หรอก แต่อันเนี้ยคือนาคเอาขึ้นมาให้ดูแค่คร่าวๆนะ แต่หลักความเป็นจริงอะคือมันเยอะกว่านี้นะคะ การเดินของเขาอะ แต่อันเนี้ยคือเราก็ตัดออกมาแค่ประมาณนี้เองอะ นั่นแหละ ป้าไปดูนะ ป้าๆนะ หลายๆป้าเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ลองดู เดี๋ยวให้มาดูหน้าช่องนะคะ กางแผ่นเนี้ยออกมาแล้วก็ดูที่ท้ายนะ ถ้าท้ายของเขาเดิน คือเราก็ไปท้าย แต่ท้ายของเขานะมันก็มีหลุดนะ แต่หลุดแค่รอบเดียว หลุดรอบเดียวนะคะ หลุดรอบเดียว แล้วก็เดินยาวเลย จนมาถึงเนี่ย รอบนี้แหละ รอบที่จะออกตอนเย็นเนี้ย ก็คือวันศุกร์เนี้ย แล้วก็หลักเลขตัวเดียวนะคะ ทุกอย่างนะคะ มีผิดกับมีถูกนะคะ ตัวเลขไม่มีใครรู้นะคะ ว่าตัวเลขอะคือมันจะออกมาแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องกลางๆนะคะพี่ เราก็ต้องกลางๆนะ ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะเราเลือกเองไง แล้วเราจะไปโทษใครอะ <laughs> เราจะไปโทษใครได้นะคะ เราจะไปโทษใครได้ นั่นแหละ แล้วเมื่อคืนนะคะ ใครได้ดูคลิปนั้นนะคะพี่ คลิปที่นาคอัดลงเมื่อคืนเนี้ย เป็นยังไงล่ะคะ จวด ตื่นมาก็รับทรัพย์ค่ะเพื่อนๆพี่ คือจริงๆแล้วนะคะ ตัวเลขอ่ะ มันไม่ได้ยากนะ ถ้าเราจะเอาอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือบางที คำที่เราพูดไปอ่ะ มันอาจจะเข้ารูหู มันอาจจะเข้ารูหูหรือไม่เข้ารูหู มันอาจจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็มีอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนพี่ เพราะเราเป็นคนตรงไง เราเป็นคนแบบสับโชะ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 ไปเลยอย่างเงี้ย คือไม่ได้สนโลกนะคะ <laughs> ไม่ได้สนสิ่งตอบแทนนะคะ <laughs> ไม่ได้สนเลย ว่ามันจะเป็นไปแบบไหน แต่ที่คือเรามาพูดอ่ะ คือเราก็อยากจะเตือนสติคนไงว่าตัวเลขอ่ะ ที่ให้เราทำอ่ะ ที่ให้นาคทำน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะเข้าเสมอไปนะคะ เพื่อนๆพี่ มันไม่ใช่ว่ามันจะเข้าเสมอไปนะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องดูนะคะเนาะ น่าเข้าใจนะคะ คำว่าคนชอบตัวเลขอ่ะ คำว่าคนชอบตัวเลข คือจริงๆอ่ะ คือมันเยอะแยะมากมายอ่ะ เพื่อนๆพี่ตัวเลขอ่ะ เราจะไปเอาตรงไหนก็ได้ หมายถึงว่าเพื่อนๆในพี่อ่ะ เพื่อนๆพี่จะไปดูตรงไหนก็ได้ มันมีให้ดูหมดเลย ยูทูบช่องนู้นช่องนี้ โอ้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ที่ป้าๆลุงๆนะนะอาอาพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะเนาะที่เขาไม่ได้มาสนใจเรื่องตัวเลขสูตรอ่ะ อันนั้นน่าเข้าใจนะคะ น่าเข้าใจนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะมาตอนไหน มันจะไปตอนไหน มันจะยังไง คืนนี้เราไม่รู้เลยนะคะพี่ เราไม่รู้ เราไม่รู้หรอก แต่ที่รู้ก็คือตอนเย็นเนี่ย เรามีลุ้นกันกับเรานะคะ <laughs> แต่ผลจะออกมาแบบไหนคือเราก็ต้องยอมรับให้ได้นะ มันก็ต้องมีผิดแล้วกับถูกก็เข้ากับหลุดแค่นั้นเองนะคะเพื่อนพี่เพราะว่ามันเดินยาวแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือเราก็อยากให้มันเดินต่อนั่นแหละเพื่อนๆพี่จะได้คะแนนนะคะ ถ้าเราจะเอาคะแนนถามว่ายากไหมคือมันก็ไม่ได้ยากนะคะ เราอย่าไปคิดว่าเลขนี้มันจะคู่กับเลขนี้ เลขนี้มันจะไปคู่กับเลขนั้นเลขนั้นมันจะไปคู่กับเลขนี้ ถ้าเราเห็นเลขหลักเดียวแล้วน่ะ ถ้าเราแบบคิดว่ามันก็คงน่าจะไปต่อนะเราก็จวดไปเลยค่ะเพื่อนๆพี่แค่นั้นเองนะคะ อย่างเห็นไหมของงวดที่แล้วน่ะ มันเป็นเลขหลักอะไรนะกระดักหัวกระดกหัวแค่นั้นเองมันก็ไปได้แล้วนะคะ เราก็ต้องเข้าใจในการ หลักของพวกนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่มันจะไปโป๊ะๆเลยทุกอย่างมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมันมีถูกใจกับไม่ถูกใจนะคะพี่ เราไม่รู้หรอกเพราะเราเป็นคนแบบพูดแบบตรงๆแบบนี้นะคะ ทุกอย่างอะไรก็ช่างที่มันอยู่กับเราอ่ะ ก่อนที่เราจะเอาอะไรให้ใครอ่ะเราก็ต้องดูนะคะ ว่าถ้าเราได้มาแล้วนะมันแบบไหนยังไงนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ก็มี ป้าป้าลุงลุง นะคะ ต้องเรียกว่าป้าป้าแล้ว เพราะว่าฝั่งนู้นนี่ อายุนี่ คือแบบ น่าจะ รุ่นแม่นาคนะคะ <laughs> แต่ก็ยังแบบ คือยังชอบไง มันคือก็ยังชอบตัวเลขอ่ะ ก็ยังชอบตัวเลขนะคะเนาะ คืออันนั้นอ่ะเราไม่ได้ว่ากันนะคะพี่ แต่ทีนี้ว่า คือคนอายุขนาดนั้นน่ะ ถ้าชอบเรื่องตัวเลขเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะคะพี่ ทำไมถึงนาคถึงพูดว่าไม่ธรรมดา แสดงว่าเขาเก่ง เก่ง นาคยังยอมรับเลยนะว่าเก่งกว่านาคนะคะพี่เก่ง ยังแบบสมองนี่ยังใช้งานได้แบบปึ๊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 บเลยอย่างเงี้ย ความจำนี่เป็นแบบ เป็นเลิศอะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะออกมาเก่งกว่านาคอีก เหมือนคนอยู่อยุธยาเนาะ คือนาคได้มีโอกาสพูด กับพี่เขานะคะเนาะ จะว่าพี่ก็ไม่เชิงว่าพี่หรอก คืออันนั้นก็คือ ค่อน เขาเรียกว่ากลางขึ้นไปแล้วอะ นั่นแหละ กลางขึ้นไปแล้วนะคะ แกก็พูดให้ฟังหลายๆอย่างนะคะเนาะ เกี่ยวกับตัวเลขอะ แต่ก็อย่างว่านะคะพี่ตัวเลขมันเป็นตัวเลขแบบ ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราอะงมเข็มในมหาสมุทร เราจะไปรู้ได้ไงว่าเลขมันจะออกอะไร ก็นั่นน่ะสิคะเพื่อนๆพี่ มีคนถามนาคเยอะแยะนะว่าตัวเลขมันจะออกอะไร นาคก็ตอบไปว่านาคไม่รู้นะคะพี่ ถ้านาครู้อ่ะ เพื่อนๆพี่ก็ต้องเข้าใจ มันจะไปรู้ได้ไงอ่ะว่าเลขมันจะออกอะไรนะ ไม่มีใครรู้นะคะ อ่ะ อย่างงวดเนี้ยตัวเลขมันจะออกอะไร ก็มันออกแล้วอ่ะ ก็ต้องรู้สิ แต่ถามว่าเนี่ยมันจะออกต้นเดือนเนี่ย ออกต้นเดือนของเมษาเนี่ย เดือนเมษาเนี่ย ตัวเลขมันจะออกอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ๋อ แล้วก็ป้าๆนะคะ ป้าๆที่ได้ชุดของรัฐบาลไทยไปนะคะ ก็ดูพิจารณานะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเราไม่อะไรเยอะแยะก็นั่นแหละ สายรูดนะคะ เพราะของเรานะคะ ตอนเข้ามาเราก็บอกแล้วว่าเป็นสายรูดนะคะ เป็นสายรูดนะ แต่ทุกอย่างที่ทำแถมไปนะคือแถมให้เฉยๆนะคะ สายรูดนะ สายรูดนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก สายรูด มันไปหน้าก็คือหน้า มันไปท้ายเราก็คือท้ายอยู่แค่นั้นเองนะคะ ก็คือเอาให้ได้ หรือเราจะไปชุดชายธงเลยก็ได้ ชุดชายธงอ่ะ ชุดชายธงนี้ก็ ถามว่ามันเยอะไหม มันไม่ได้เยอะนะ ชุดชายธง ชุดชายธงมันแค่กี่ชุดเองอะ ถ้าให้นาคนับอ่ะ สอง เนี่ย พอดี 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 พอดีลงทุนอ่ะ เพื่อนๆพี่ ไม่ได้เยอะเกิน ไม่เยอะเกิน ไม่มากเกิน พอดี เพื่อนๆพี่ก็ลองดูเนาะ ชอบชุดไหนก็จัดไป เด่นก็มี ตัวเด่นเนี่ยคือมันใช้สูตรหวยลาวนะ ตัวเด่นที่นาคเด่นของรัฐบาลไทยไปอ่ะ มันใช้ของสูตรหวยลาวนะคะ นาคก็เลยเอาของรัฐบาลนะมาใช้กับสูตรหวยลาว มันก็เดินเหมือนเหมือนกันเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่เห็นไหม หวยลาวของนาคอ่ะ เห็นไหมเนี่ย มันเดินมาเป็นขบวนนะคะ เพื่อนๆพี่หลักเลขตัวเดียว เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันก็เดินยาวมาแบบเนี้ย เพื่อนๆพี่ต้องเข้าใจนะคะเนาะ เราต้องเข้าใจดูนะคะ เราต้องเข้าใจเอา ทุกอย่างคือว่าด้วยสูตรนะคะพี่ เปิดใจเป็นกลางๆ นาคไม่ได้อยากได้ตังค์เพื่อนๆพี่ๆนะ นาคไม่อยากได้นะคะพี่ เพราะว่าคนที่เขาให้นาคอะ เขาไม่ได้มาใส่ใจเรื่องตัวเลขนะคะ ที่เขาอยากได้ก็คือตัวเลขแบบนี้นะคะ ตัวเลขที่มันอยู่ในอากาศอะที่มันคนเราเนี่ยคือมันหยิบไม่ได้ไง แต่ถามว่าแล้วเราจะเอามาได้ยังไง ก็นั่นน่ะสิคะ นาคก็ยังตอบเขาไม่ได้เลย ตัวนาคก็ยังตอบไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนพี่แล้วนาคจะเอาออกมาได้ยังไงอะ ก็นั่งคิดนอนคิดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่นั่งคิดนอนคิด <laughs> อันนี้เรามาเล่าเรื่องตัวเลขหรือว่าปรับความทุกข์เนี่ย <laughs> ที่นาคเล่าไปขำไปไม่ใช่อะไรนะมันขำตัวเองนะคะพี่ เวลาตัวเลขมันจะมามันไม่ได้ยากเลยนะ มันง่ายๆ แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ไงว่ามันจะมาตอนไหน